สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สำหรับผู้ที่สนใจใฝ่ หาเรื่องของธรรมะนะ ต้องบอกก่อนว่าปริยัติอย่างเดียวไม่พอปฏิบัตินะครับต้องให้ถึงปฏิเวทที่ถูกต้องเลยนะ เพราะบางท่านเนี่ยปริยัติอย่างเดียวนะครับก็ไม่ได้อะไรต่อให้เอาพระไตรปิฎกนะครับไปนอนกอดเอาไว้ อาจจะแอบอ้างพุทธพจน์พุทธนาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับก็ได้แต่เป็นความทรงจำไล่แต่คุบเงาไล่แต่คุบความคิดตัวเอง บางทีปรารถนาโสดาบันกลายเป็นโสเดาไปก็มีหรือว่าพวกที่ปฏิบัตินะครับแต่ปฏิบัติไม่ถูก เมื่อปฏิบัติไม่ถูกนะปฏิเวทไม่ถูกคือผลที่ได้จากการปฏิบัติเนี่ยไม่ตรงอะไรครับไม่ตรงในพระไตรปิฎก นะพอไม่ตรงในพระไตรปิฎกนะทั้งเรื่องของส่วนของพุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิม แล้วส่วนในพระพิธรรมนะครับเรื่องของโลกุตตรจิต8แล้วก็ไม่ตรงกับในส่วนของอรรถกถานะครับเรื่องของโสรถญาณญาณ16หลายคนใช้วิธีแบบนี้ครับเวลาปฏิบัติแล้วมันไม่ตรง ผลการปฏิเวทไม่ตรงก็ใช้วิธีการไปขีดทับฆ่าทิ้งพระไตรปิฎกซะงั้นนะ คือไม่เอาส่วนนั้นไม่เอาส่วนนี้นะเช่นตัดส่วนพระพิธรรมทิ้งไป นะเพราะว่าไม่ใช่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะ ตัดส่วนอรรถกถาทิ้งไปนะเพราะว่าเป็นคำสาวกนะเชื่อไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นจึงเอาส่วนเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะแต่ นำส่วนพุทธพจน์พุทธวจนะนั้นน่ะมาแปลความ มาตีความมาขยายความตาม การปฏิบัติหรือผลการปฏิบัติของตนเอง ตามอัตโนมัติของตนเองพูดอย่างง่ายๆนะว่าเราปฏิบัติไปอย่างนี้อย่างนี้ นะครับผลที่เกิดเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะเราเห็นนะการปฏิบัติและผลการปฏิบัติเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งมันไม่ตรงในพระไตรปิฎก นะไม่ตรงในส่วนของพระอภิธรรมนะไม่ตรงกับในส่วนของอรรถกถาในเรื่องของโสรถญาณญาณ16เป็นต้นนะ ทำให้มีความคิดไงในการตัด ในการทอนพระไตรปิฎก โดยคิดไปเองนะคิดเดาไปนะว่าผลการปฏิบัติ นะครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้มรรคได้ผลตรงตามพระไตรปิฎกเนี่ย เพราะว่าพระไตรปิฎกผิด เนี่ยความน่ากลัวของกิเลส กิเลสมันหลอกคนนะหลอกคนที่ปรารถนา มรรคผลนิพพานนี่แหละคือความอยากได้อยากได้มรรคผลนิพพานอยากได้โสดาบันเนี่ย กิเลสก็ตอบสนองนะโดยการที่มันหลอกล่อในความคิด นะบางทีนำพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยมาแปลความ มาตีความเข้าตามอัตโนมัติตนเองคือเข้าตามหาทิฏฐิตนเอง นะเช่นบางคนอาจจะแปลเรื่องของ การบรรลุธรรมเนี่ยนะว่าสามารถที่จะเชื่อมปฏิปต่อนะด้วยตรรกะด้วยเหตุผลของพุทธพจน์พุทธวจนะนะเรียงตามลำดับไปอย่างเงี้ยด้วยความมีเหตุมีผล แต่ถ้าเราจำคำสอนพระพุทธเจ้าได้นะครับว่าอย่าเชื่อ นะเพราะว่ามันมีความเป็นเหตุเป็นผลนะอย่าเชื่อเพราะตรรกะนะตรรกะก็คือความเป็นเหตุเป็นผล อย่างเดียวเชื่อไม่ได้ อย่าเชื่อเพราะเป็นครูอาจารย์เราไงนะพระพุทธเจ้าบอกอย่าเชื่อเพราะอยู่ในตำรับตำราอย่างเช่นอย่าไปเชื่อในพระไตรปิฎก อย่าไปเชื่อคู่มือโสดาบันนะอย่าไปเชื่อแม้เป็นครูบาอาจารย์เราเช่นพระพุทธเจ้าเนี่ย อ้างพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์เราก็เชื่อไม่ได้ โดยสรุปก็คือพระพุทธเจ้าบอกให้พิสูจน์ นะพิสูจน์สิ่งต่างๆนะที่ได้ยินได้ฟังมานะครับแต่ยังไม่เห็น ไปพิสูจน์ให้เห็นนะอย่าเพิ่งเชื่อตราบใดที่ยังไม่เห็นคือจิตไม่เห็นเอง ไม่รู้เองนะไม่เป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ แต่บางคนก็โต้แย้งนะก็เราปฏิบัติแล้วนี่นะปฏิบัติแล้วเราก็เห็นอย่างเงี้ยเห็นไม่ตรงกันในพระไตรปิฎกนี่ แต่สอดคล้องกับพุทธพจน์พุทธวจนะนะตามเหตุตามผลที่ว่ามาเนี่ย นะว่าเราเห็นการเกิดการดับนะที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเราเห็นการเกิดการดับนะครับที่ผัสสะ นะที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราเห็นนะครับวิญญาณนะคือการรับรู้เกิดดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นการเห็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อเราเพ่งอยู่ นะเมื่อเราใช้ปัญญาเพ่งอยู่ดูอยู่ นะครับก็เราเห็นตามเนี่ยก็แปลว่าอะไรฮะเราเห็นตามที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ ตรงตามพุทธพจน์พุทธวจนะนี่นะนี่เราละสักกายทิฏฐิไปแล้วหรือยัง เนี่ยก็แบบว่าถ้าเราเห็นอยู่อย่างนี้อยู่บ่อยๆเนืองๆใช่ไหมก็ในพุทธพจน์พุทธวจนะกล่าวไว้เช่นนั้นนะ ผู้ที่เพ่งดูอยู่ผู้ที่เห็นอยู่เนี่ย นะ ก็บอกว่าตนเองเนี่ยเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลละ นะก็ไม่ประเภทใดประเภทหนึ่งอ่ะก็อาจจะเป็นสัทธานุสารีหรือว่าธรรมานุสารี ก็ตีความเขาว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยสงสัยเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลละ เมื่อไปถึงโสดาปัตติมรรคบุคคลแปลว่าอะไรก็แปลว่า เอ้าเราทำลาย นะสักกายทิฏฐิไปแล้วนี่ด้วยการเห็นมันเกิดดับอ่ะ ก็มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาน่ะไอ้รูปนามที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอ่ะมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเอ๊ะหรือว่าเราเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลไปละ แต่ไปดูในพระอภิธรรมไอ้เขาพูดถึงโลกุตตรจิต8ก็มันคืออะไรอะโลกุตตรจิต8โสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตคืออะไรอะนะไอ้ไปดูแต่คาถาเนี่ยเขาพูดถึงโสรถญาณญาณ16ว่าผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4นะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเนี่ย เมื่อเจริญมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะก็มาถึงญาณที่11สังขารุเบกขาญาณ นะครับก็คือญาณนะปัญญานะที่ ใจวางความเป็นกลาง นะอุเบกขานะเมื่อ ใจนะที่มีปัญญานะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ในสิ่งปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลธรรมที่เกิดในจิตนะแล้วก็ดับในจิตนะเกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมจิตเนี่ย มันเกิดเกิดดับดับมันบังคับไม่ได้นะก็เรียกว่าถึงญาณที่11สังขารุเบกขาญาณนะ แล้วเมื่อ จิตนะมาถึงตรงสังขารุเบกขาญาณถ้าจิตเนี่ยทรงกำลังนะมีอินทรีย์ ห้าพละห้าที่มีกำลังมากพอเนี่ย ก็จะเกิดปรากฏการณ์เรียกว่าจิตวิวัฒน์หรือมันเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวมันเอง นะแสดงความเป็นอนัตตาให้เห็นในผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4ผู้ที่ภาวนา นะทั้งสมถะวิปัสสนาเนี่ยนะให้เห็นจิตมันวิวัฒน์เปลี่ยนแปลงไปเองตามกฎไตรลักษณ์ นะครับเป็นอนัตตานั่นคือนับตั้งแต่ญาณที่12คืออนุโลมญาณญาณที่13โคตรภูญาณญาณที่14มรรคญาณญาณที่15ผลญาณนะญาณที่16ปฏิเวคญาณเนี่ย มาตั้งแต่ญาณที่12ถึง16นะครับในโสรสญาณหรือญาณ16เนี่ยจิตมันแสดงความเป็นอนัตตา แสดงความเป็นไตรลักษณ์ให้เห็นให้ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเห็น ก็เกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีตรงจุดนี้ นะนับตั้งแต่ญาณที่12ถึง16ในโสรสญาณเนี่ย อริยมรรคมีองค์8ประการนะครับรวมเป็น1นะในสัมมาสมาธินะเกิดโสดาปัตติมรรคจิตขึ้น นะแล้วก็เกิดโสดาปัตติผลจิตขึ้นนะที่ตรงจุดนี้แหละ เพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญนะสติปัฏฐาน4มาถูกต้องตรงทางจะเห็นตรงกัน พระอริยบุคคลนะครับนับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจะเห็นตรงกันในปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคี แต่เกิดผู้ที่ปฏิบัติผิด ปฏิบัติไม่ตรง นะเพราะไปคาดคิดเดาเอานะคิดถึงการเกิดเกิดดับดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะพิจารณาการเกิดเกิดดับดับนะที่ผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะเพ่งดูอยู่พิจารณาเห็นการเกิดเกิดดับดับนะที่วิญญาณ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ไปประมวลหมายถึงว่าเอาเนื้อหาคำสอนไปประติดประต่อนะด้วยตรรกะเหตุผลนะว่าเราเห็นอย่างนี้แล้วเพ่งอย่างนี้แล้วเนี่ยนะก็ให้พยากรณ์ตนว่าตนเนี่ยเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลละประหารกิเลสสังโยชน์สักทิฏฐิแล้วข้อเดียวนะแล้วไปแปลความตีความพุทธพจน์วจนะว่าเราจะไม่ตายในระหว่างนี้นะจนกว่าเราจะได้โสดาปัตติผล ซึ่งก็จะไปละกิเลสสังโยชน์อีก2ข้อคือศีลพัตตปรามาสและวิจิกิจฉา ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่การเห็น นะไม่ได้เป็นการเห็นธรรมไม่ได้เป็นการบรรลุธรรมอะไรเลย แต่ใช้ตรรกะนะความคิดเห็นเชื่อมโยงพุทธพจน์พุทธวจนะและนำมาแปลความตีความ เข้าตามอัตโนมติตนเองนะเข้าตามทิฏฐิความเห็นตนเอง เพื่อให้ พยากรณ์นะคาดการณ์นะถึงมรรคผลนิพพาน นะแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดให้ฟังนะครับว่าใน พระสุตตันตปิฎก ในส่วนพุทธพจน์พุทธวจนะที่พระพุทธเจ้านะแสดงธรรมไว้ถึงพระอริยบุคคล นะโสดาปัตติมรรคบุคคลธรรมานุสารีสัทธานุสารีเนี่ย เป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคีก็แปลว่า พระอริยบุคคลเนี่ยนะเป็นผู้ที่เกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคี นะแล้วก็มีอริยจิตเกิดขึ้นก็คือโลกุตตรจิต8ซึ่งสิ่งที่พระเจ้านะครับได้กล่าวไว้นะในส่วนของพระสุตตันตปิฎก นะในเรื่องของพระอริยบุคคลผู้มีอริยจิตผู้เป็นอริยมรรคสมังคีเนี่ย จะไปสอดคล้องตรงกับในพระพิธรรมนะในส่วนที่พูดถึงเรื่อง โลกุตตรจิต8นะโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตนะครับ สกิทาคามิมรรคจิตสกิทาคามิผลจิตอนาคามิมรรคจิตอนาคามิผลจิตอรหัตมรรคจิตอรหัตผลจิต เราก็จะไปสอดคล้องตรงกับในอรรถกถา ซึ่งพระเถระผู้ใหญ่ นะในครั้งอดีตนะครับซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย นะได้อธิบายเพิ่มเติมเพื่อป้องกันนะ ผู้ที่จะหลงผิดเข้าใจผิดถึงการบรรลุธรรม นะนำพุทธพจน์พุทธวจนะไปแปลความตีความนะอย่างที่เห็นอยู่อย่างเงี้ยนะในปัจจุบันเนี่ยนะ เรื่องราวแบบนี้ผมก็เชื่อว่าเคยเกิดขึ้นมาในครั้งอดีตแล้วมันพระเถระจึง ทำอรรถกถาคือคำอธิบาย กระบวนการของการบรรลุธรรมนะครับให้ชัดเจนขึ้น นะจึงมีการอธิบายถึงเรื่องของโสรสญาณญาณ16นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่อธิบายเพิ่มเติมนะภายหลัง ในส่วนของพุทธพจน์พุทธวจนะ นะแต่ว่าท่านไม่ได้ต้องการไปบิดเบือนหรอกนะครับนะไม่ต้องการไปบิดเบือนพุทธพจน์พุทธวจนะแต่เป็นคำอธิบายเพื่อให้คนที่นะเดินอริยมรรคเนี่ยในภายหลังเนี่ยไม่หลงทางนั่นเอง แต่รู้ว่าเมื่อเดินอริยมรรคมีองค์8ประการมาถูกต้องถูกทางจริงๆเนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคี นะครับมันเป็นเช่นนี้อริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็น1ใน1ขณะจิตในสัมมาสมาธินะครับแล้วผู้ที่เดินอริยมรรคได้ถูกต้องเนี่ยก็จะเห็นนะปรากฏการณ์ต่างๆที่ผมเล่ามา รวมถึงโสรสญาณญาณ16นะครับนับตั้งแต่ญาณที่1จนถึงญาณที่10จนถึงญาณที่11นะครับสังขารุเบกขาญาณนะเกิดจิตวิวัฒน์เปลี่ยนแปลงนะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับด้วยความเป็นไตรลักษณ์ด้วยความเป็นอนัตตานะในญาณที่12อนุโลมญาณญาณที่13โคตรภูญาณญาณที่14มรรคญาณนะญาณที่15ผลญาณญาณที่16ปฏิเวคญาณ นะเพราะฉะนั้น เมื่อเราปฏิบัติไม่ได้มรรคได้ผลตามพระไตรปิฎกอย่าไปขีดทับฆ่าทิ้งพระไตรปิฎกนะ ท่านกำลังโดนกิเลสหลอกนะฮะกิเลสมันก็อย่าลบล้างพระสัทธรรมเนี่ย มันก็ลบล้างที่พระไตรปิฎกก่อนละนะถ้าแผนที่ผิดต่อไปที่เหลือคำทางไม่ถูกแล้วฮะเพราะแผนที่มันถูกบิดไปแล้วแผนที่ผิดเราจะเดินให้ถูกนี่มันจะเดินไงนะครับนะเราเลิกถึงเราไม่มีแผนที่เนี่ยเราคำทางไปมั่วแล้วคราวนี้ พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นนี่แหละนะท่านจึงมากำหนดนะแผนที่นี้ขึ้นมาด้วยคำสอนของพระองค์แต่เมื่อมีคนที่เดินแล้วเข้าใจผิดนะพระเถระก็มาทำให้ชัดเจนขึ้นนะด้วยคำอธิบายในอรรถกถานั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ